หัวเยี่ยมยาง
นี่แต่แม่ใหญ่ๆเลยจ้ะ
แขนแขนพี่น้องแขน
แขนๆเลยจ้ะมึงเนี่ย
ปาด หมุนต้มหมุนต้ม น้ำบ่พี่จาก นี่ โอ้ยปลาเข็งแม่ใหญ่
อีกเปิดอีกยาย
เปิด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 
อุ้ยนั่น
เปิดไตเฟือง
โอ้
ยปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ดุกอุ้ย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้อนี้อีสานสะออนเด้กับพาพี่พาน้องมาเลาะ ทงไฮ่ทงหน้าหาจับปลาข่อน หาปูหาปลาทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้เด้อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็พามาหาเลาะคือเก่าแล้วค่ะ เลาะหาจับปลาข่อนอยู่เลาะแถวเก่านี่แหละค่ะ ไปยายไปแล้วไปลุ้นกันค่ะ ย่างเลาะๆไปเรื่อยๆเนาะ มา มาพอพวงนี่ค่ะ ยายเรา
ปลาดุก
สาไปแน่ละ สาเพื่อที่ หมองได้น้ำเพิ่นหลายเพิ่นสิจับง่ายขึ้นเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เบิ่งมีปลาบ่เนาะนี่
ปลาเข็ง โอ้ยปลาดุกปลาดุก
ใส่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  โอ้มีปลาอยู่ตัวนี้
อยู่อยู่อยู่นั่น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 มันจะสิบ่มี ปลาเข็ง นั่นนี่ท้องพุ่นน่ะ
โอ้ปลาตัวใหญ่ตัวงามดี
ตัวงามดีอยู่ มีอยู่มีอยู่
ว่า เห็นลมๆจังสิมีอยู่ตัวนี้
หมอนเนี้ยต้ม
โอ้ยเพิ่นหมุนตัวนี้ยาย
หมอนเนี้ยต้มนี่ใช่ละ
ใส่ล่ะ
ส่วนมืออยู่หาตัวนี้นี่ปลาเข็งแม่ใหญ่ดีอยู่
โอ้
มีอยู่มีอยู่แต่บ่มี หมุนบ่ฟังฟัง เดี๋ยวเฟื่องกัน
เปิดเอายาย
โอ้ย
นั่นนั่น
พี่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 
โอ้
นี่
มันเน็บอยู่พี่
เน็บอยู่นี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 ่พี่พี่ป๊าดบึ้งบึ้งบึ้งโอ้
อ๋อดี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 
ลงแล้วลงแล้วบานนี่ ลงต้มแล้วบาน
หาพอมันเนาะถ้าได้ลงละ
ใส่นอกบ่ะ นี่
นะได้ยัง
นี่ ไปแล้ว ย้ำมาอีกป่ะ หมุนต้มยางเร็วเลยนี่ รถมึง เขานี่ฟัง พี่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 
โอ้
พี่น้องพี่น้องเขานี่ฟัง
ย
มาดูหน่อย
โอ้ย
เต็มเป้าเลยผีบังหัวคนโผล่ขึ้นมา นี่ นี่นี่นี่ หัวคนโผล่ขึ้นมานี่
เอาเลยยายจับเลยดีดคักดื้อคัก
มาจับ
นี่ ต้องเป็นดีดนี่ละ มอง
เราฟังนี่แล้วปะ นี่
อื้อดื้อคัก
นี่ เล็ดเราฟัง
ฟังแม่บ่ อืม
นี่ มันนอน นี่ โอ้นี่ตัวนึง ตัวนึงคนนอนอยู่นี่ เห็นปะ
เอาเลยเดี๋ยวเพิ่นดีด
นี่ นี่นี่คนหมอนดิ้น หมอนต้มเลย นี่ตัวใหญ่อยู่ก็เข็ง
เก่งแม่ใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ บางคนหมอนเขามาอยู่มาฟัง บอกนี่หลายตัวอยู่ตัวนี้ เขาฟังไต่เฟือง อืม
นี่บ่
นี่โอ้
มี บ่มี
อืมตัวหนึ่ง
ไหนโอ
นี่ดี้
นี่
สองฟัง นี่ตัวหนึ่งบ่
แม่นบ่แม่น
ปลามันเฟือง โอ้โห
อืมอืมอืม ดีดใกล้คักนั่นนั่นนั่น
นี่ตัวหนึ่ง โอ้ย
ไม่ใส่ละยาย
ไม่ใช่ละ เร็วเลย หมุนเลย
กลุ่มลายปวดแอวบ่
<laughs> กลมร้อยปวดเอว เปิดไม้ก็ น่านี่ดิ นี่ดิหมุนเข้ามาเลย ผลตัวหนึ่งไปไหน นี่นะเฟืองนี่นี่มานะเฟือง
โอ้ ลายตัวนี้ เห็นเพิ่นนิ่งๆเนาะ
เนี่ย
โอ้แม่ใหญ่ดีสิ โอ้ปลาเข็งแม่ใหญ่ดีจ้ะ
นู่น
ไหนยายโอ
อืม้
ย
เปิดขึ้น
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเพิ่นจะเสีย
ไตเฟือง
โอ้ ดีดยางแห้งเลยเดี๋ยวนี้
นั่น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 หมุนเลย
นั่น
หมุนปั๊บปั๊บ โผล่หัวขึ้นมาเลย นี่ อืมอืมปลาเข็งปลาเข็ง
เอายาย
อืม
เอาเลยดีดเก่งคัก
โอ้โหนั่นนั่นรุดลงเลยเอาโหลด
นะ ถอยนำกับท่าน
<laughs> หมุนไตเฟื่อง
อุ้ย หน้าพันโลมเนาะ มันก็หมุนนี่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 
อืมตัวนึง
นี่นี่นี่
เออเป็นเน็บนะเฟื่อง
อืมเน็บอยู่ในเฟือง นี่ค่ะ
มันจะหาง อืม
อืม
ตัวนี้บ่ สอง ตัวนึง
สองบ่
ตัวนึง อู้บ่คนนอน
ไป
<laughs>
โอ้ยปลาคอน้อยจ้ะ
อืม อืมมองมานอนยังสินี่
มันบืนขึ้นมา
น่า
นั่นเอาเลย ดื้อคือกันได้เนี่ย อ๋อยาย
อืมบวง้
โอ ยมาโหอยู่นี่
แขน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 
มับ
ดุกดุก
มาดู
อืม
นี่ปลาเข็ง
อืมหมดแล้วล่ะโอ้นี่ปลาเข็งสองคนน่ะ จำบาปได้ หมุนอยู่ใน
แม่ใหญ่ดี
ตรง
ล่างออกนี่โอ้ยงามโอ้นั่นนั่นนั่น
น่ะว่าแต่หมด ว่าแต่หมดยังอยู่
สองได้ยายน่ะ
ฮะ
นั่นตัวหนึ่ง
ดึกรวมดึกรวมพี่น้อง
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
อืมอืมเอาตัวนี้ก่อนอืม อืม
ไป บอกนี่โอ
อืม้
ยเน็บ เน็บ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 
โอ้โอ้โอ้
เน็บอยู่ในรอฟัง โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะยาย
โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง้
เอ ย
อืมมาหลายแต่นอนเนาะปะ
มีแต่แม่ใหญ่ๆจ้ะ
แต่ไปแข็งแม่ไง
ลองเลย
แม่คนมาถือ
โอ้ยมึงยายๆเสียงวัววัวอยู่ให้เฟือง
เอาเปิดปะ
แดดส่อง
อืมก็ถึง ถึงโอ้ย
หามุมก่อน
เสียงแม่ใหญ่พี่น้องปลาเข็งแม่ใหญ่ โอ้ยปลาดุกปลาปลาดุกปลาดุกหน่อยนี่ ปลาขึ้นหลายใส่ใส่บอล
ยายแล้วจ้ะ
โอ้ย มามามา
โอ้
ปลาไม่ได้ปลา ไม่ได้ปลา ดิน นั่น โอ้ย
เสียงโอ้
โอ ย้
ยแม่
ปลาเข็งแม่ใหญ่โอ้ย
ปลาเข็ง
โอ้ยตัวนี้ก็แม่ใหญ่เด้อโอ้ย ใหญ่เลยแม่ใหญ่ เอ้ยมีแต่ปลามีแต่ปลาโอ้ย ปลาคืออะไร มีแต่ปลา เอ้ย ขันเอาปลาบวง
อยู่ในไตเฟืองนี่วัวอาวัวอาอยู่เด้อค่ะ
ใส่เฟื่องพี่น้องใส่เฟื่องคอยตีแล้ว
นี่ ยายเราคอยเปิดเอา
ออกมาอีก เป็นบอลเป็นในเฟื่อง
มันเน็บอยู่ในเฟืองเนาะ
มาพี่น้องนี่ขึ้นมาเปิดพี่น้องเปิด
โอ้ยนั่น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 
เปิดพี่น้องเปิดอุ้ย
ยายไปละ
หมุนเขาเฟื่องหมุนเขาเฟื่อง
อ่า
โอ้ยเดินไต่เฟื่องพี่น้องมีแต่ปลาเอ้ยโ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 อ้ยเดินแล้ว
เป็นโพงอยู่เป็นโพงอยู่ในข้างๆเป็นทิกเนาะ
นี่มาที จ้ะนี่มีแต่ปลาเลยเฮ้ยมีเฟื่องอยู่นะอืมบึ้ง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 พี่พี่พี่มีแต่ปลามีแต่ปลามีแต่ปลาพี่น้องนี่โอ้ยเดี๋ยวติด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 บวมเขียนเอลี่
เอามึงนี้ก่อนนี่เอานี้ก่อน
โอ้ ยดูพี่ เต็มหนาข่อยเลยว่ะหมอดกระบ้องข่อยพร้อมแล้วมิ
ของกุ้งตา
โอ้ข้าข่อย
จับปลาข่อนจ้าฮะเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นมาหาสู่หอยเนาะ
หากินด้วยกัน
อ่ะเอาเอาก็จับปลาข่อนเฮานี่ล่ะ
มาพอกัน คือหลายแท้ปลาข่อนข่อย
เน็บอยู่เป็นหลุงหลุงรถเนาะ
มึงพี่น้องเอ้ยมองคนคือเขา
ของคนทิกโอ้แดดแล้วยาย
หมดตัวนี้ก่อน
อ่ะงัดเฟืองเปิดงัดเฟือง
เปลืองก่อน นานมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วปลาเข็งอุ้ยบ่มันมีแต่แม่ใหญ่ๆนี่นี่มีแต่ปลาเข็งเฟืองอยู่ไต่เฟืองพี่น้องเอ้ยเปิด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 
เอา อ่ะ
นี่
อืม
บังบังบังโอ้ย
ทิกอยู่ ทิกอยู่ข้างฝั่งนี่ค่ะเห็นบ่ห้อยเพิ่น
โอ้ ย จับก่อนจับก่อน เอ้ยจะเป็นแก่ขี้ต้มเขาด้วยพี่น้องบ้านเหมือนกูป่า
นี่เพิ่นเน็บอยู่
นี่นี่นี่
อู้ย หลายยายเอาเลยเอาเลยเพิ่นสิดิ้น
นี่เน็บ คุบเลยคุบเลยอุ้ยเปิดพันนี่
ใส่ใส่
เปิด
โอ้
เปิดโอ้เอาไปก่อน
นี่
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 อุ้ย
สอง
สาม
สาม
อุ้ยหลุดมือ
นั่น
มานี่ก็มี
ดีดีเท่าใดยาย
จังๆเลยพี่น้องมือนี่ อุ้ยนี่ไม่ใช่ผัว
ว่าแต่บ่มีเนาะ
บัวคักเลย ไต่เฟื่องไต่เฟื่องพี่น้อง
เห็นนิ่งๆ
นี่เล็บอยู่ ไต่เฟื่อง เล็บเฟื่องถึงก่อน อืม
ไปค่ะเทใส่กระตา รวมกันจ้ะโอ้ยเดี๋ยวเครื่องตาแล้วค่ะจับยังบ่ทันเหมิดเด้อนี่บวกเด้ นี่ยาวไปนี่เนาะยายได้ยินแต่เสียงเพิ่นบ่อนอ้วๆอยู่ค่ะ อยู่ใต้เฟืองนี่แม่นหมดเลยเด้นี่ ไปพุ่น เอาน้ำออกอีกก่อนเนาะยายเนาะ
ต้มยางผักเลย
เป็นต้มใส่แดดบัดนี้เอ้าเป็นตะเบิงอยู่ดอกยาย
มุกบอกไว้เด้อ
เออ ไผแดดแต่บ่ลมเนาะ จักยังสิแตกแล้วบัด
ร่มเนี่ยโอ้ยพี่น้องแตกข้างแล้ว เบิ่งเอาบ่ได้แล้ว
เครื่องตาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปล้างออกเบิ่งปลาเข็งแม่งามๆเนาะ แม่ใหญ่เด้อค่ะบวกนี่
หลากหลาย
อีกเปิดอีกยาย
เปิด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 
อุ้ยนั่น
เปิดไตเฟื่อง
นี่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 นอนนอนนอนอยู่นี่ยาย
นี่แต่หาง นี่ โอ้
โอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ยปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกอุ้ยดุกอุ้ย แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆเด้อเนาะยาย
จ้า
มื้อเช้าไปกิน นำยาย
เปิด
อุ้ยนั่นแม่นบ่ ไปบ่
โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง
ไปนำไปนำเฟือง
นี่มาน้ำเฟือง โอ้ยเขียดก็มีพวกเขียด
อืมเขียดไปแล้ว
พวกเฟืองทิมใส่ตะกอน
นี่นะคอยเปิดไปเรื่อยๆเนาะยาย
จ้ะ
เน็บอยู่ เน็บอยู่ในเฟืองเพิ่นลีอยู่
นี่ นั่น
ไปใส่ละ
ปั๊บ มันละเฟืองบ่
นี่นี่ตัวหนึ่งนอนอยู่
โอ้โอ้ปั๊บ ถูกแล้วน้องนี่สิอยู่
เริ่มโนนขึ้นมาก็สิบ่ค่อยมีปานใดเนาะ แต่เสียงเพิ่นดิ้นอยู่เด้ยาย
เปิดหาก่อน หมุนอยู่ใต้เฟืองนี่ละคันนี้ นาน
นี่ เงียบอยู่
เอาทำเขา
โอ้ยบ่แม่นเขาโอ้ยระวังเด้อ
ฮะ
คือเพิ่นทีกอยู่หั่นบ่
มันทีกจริงๆ ห้อยไปเขาไปทีก
อ๋อห้อยเพิ่นเขาไปทีก บ่มี
นี่ตกน้อย
ดู พอพอข้าวแห้งหมดเด้เนาะยายนี่
จ้ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแห้งเลยเหรอคะ
ที่หนึ่งแหงหมดเลย บอกเดียวพอกิน
อุ้ยน่ะ
นาน นี่
ปลาเข็งแม่ใหญ่ส่ำนะเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ในบวกนี้บ่เห็นปลาข่อน้อยเนาะเห็นแต่ปลาดุก
แม่ นี่จะไปดูก็ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาหมอล่ะพี่น้องเอ้ย
ปลาเข็งกับปลาหมอเนาะ
จ้ะ
โอ้
แล้วแต่ปลาเข็ง
เดี๋ยวเราก็จะไปล้างล้างแล้วเราก็จะเอาใส่ถัง ใส่
น้ำจังหน่อย
น้ำจักหน่อยไว้เพิ่น แต่ถ้าเพิ่นมีต้มอยู่เพิ่นบ่แห้งดอกเนาะยาย
นี่นี่นี่เน็บอยู่เนี่ย
อยู่ได้
นี่เห็นบ่จ้า
อื มโอ้
เปิดเฟืองออกเน็บอยู่ข้าง
เอาเลยยายดีดดีดี
ทันเลยลงน้ำบ่
ถ้าได้ลงนี่
ใส่อยู่ใต้เฟือง
นั่น
ส่วนปลาดินปั๊บ ดีดเลย ปีที่แล้วปูหลายปีนี้บ่ค่อยมีปูเนาะแทน
ปีที่แล้วน้ำท่วม
นี่
แหน่ลงมาในถุง
นั่นเลยนั่นน่ะตัวนั้นนี่
นะ
เนื้อฟัง
อืม
เห็นแต่หาง
แถวนี้ท่วมหมดเลยเนาะยายปีที่แล้ว
ปีที่แล้วน้ำท่วม
น้ำท่วมแต่ว่าปลาข่อนก็หลายอยู่เดะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะเพราะว่าจะ เขียดหน่อย อืม อืมปลาดุก เบิดแล้วจ้ะ สิเบิดแล้วล่ะเนาะยายเนาะ
จ้ะ
โอ้ย ปลา เข็ง แม่ใหญ่
เข็งแม่ใหญ่
ล้างออกนี่งาม
โตใหญ่
เป่งน้ำลงไว้ให้เพิ่นค่ะ ตัวใดเพิ่นเหลืออยู่ ตัวใดจับบ่ได้เนาะยายเนาะ แต่ว่าบ่เกินอาทิตย์หนึ่งแห้งหมดแท้ล่ะค่ะนี่ ถ้าบ่มาจับก็ตายคือเก่าเนาะยาย
จ้ะ เพราะน้ำเหลือบ่หลาย
น้ำเหลือบ่หลายแล้วค่ะ เอาเฟืองลงไว้
จ้ะ หัวเรื่องยาง
นี่แต่แม่ใหญ่ๆเลยจ้ะ
จ้ามื้อนี้มาจับปลาข่อนกับหมานอยู่เด้อค่ะ ได้หลายอยู่
หมานอยู่เนาะค่ะมีแต่แม่ใหญ่ๆเลย
จ้ะ นี่จ้า
นี่หวงเดียวพอ
จับมันมวนมันๆเลยค่ะ
แม่ใหญ่ๆปลาเข็งแม่ใหญ่
คุบอย่างเดียว
ๆเหน็บอยู่ในเฟืองเนาะ
จ้า
คลิปนี้ก็สิได้กลับบ้านแล้วเนาะยายเนาะสวยเติบคือเก่าแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ
จ้า
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะค่ะไปกลับแล้วค่ะยาย หลายๆ
เยอะๆๆๆค่ะ
อืม
โอ้ยไปเข็งแม่ใหญ่โอ้
โอ้ยเต็งแล้วยายเต็งแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เยอะๆๆๆ